ถ้าบ้านใครมีก็ลองมาต้มกินบ้างนะครับ ตอนแก่เออตอนมันแก่เนี่ย เรามาต้มกินดู สวัสดีครับ ผม thapo นะครับ วันนี้ผมจะมาเก็บ กิ๊ก ลอส่านะครับ แต่ผมเคยถ่ายไปทีนึงละ ผมเคยถ่ายไปคลิปนึงแล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ ประมาณเมื่อ เมื่อสองเดือนที่แล้วน่าจะประมาณนั้นนะครับผมขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ใครอยากดูก็ ขึ้นไปดูเออกดเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนั้น เก็บตอนมันอ่อนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเก็บตอนแก่นะครับ ลูกมันแก่มันก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ รสชาติมันจะมันๆแต่ว่ามันจะเหม็นเหม็นเขียวนิดๆนะครับ มันจะเหม็น อ่ามันจะมีกลิ่นกลิ่นเฉพาะของอันนี้นะครับ กิ๊ก ลอส่านี่นะครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็จะถึงฤดูฝนแล้วนะครับ ก็ เขาก็จะเริ่มทำนาแล้วกันแล้วนะครับ นี่ดูไหมเห็นไหมเขาเริ่มจะทำนากันแล้ว เห็นไหม นี่นะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะสอย ลงมากิ่งหนึ่งครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาไอ้ อะไรนะแต่ขอเกี่ยวมาผมก็เลยดัดแปลง มันเป็น มีดนะครับ มีดแทงมีดเสียบ เดี๋ยวผมจะ อ่าเอาลงมาให้ดูใกล้ๆนะครับ สักพวงหนึ่งก่อน แล้วก็มาดูกันใกล้ๆนะครับ โอเค เดี๋ยว รอ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมสอยลงก่อนโอเคตอนนี้ก็ผมก็ อ่าเกี่ยวลงมาแล้วนะครับ เรียบร้อย นี่เห็นไหม โอ้แต่ว่าแตกกระจายเลย แต่ว่าไม่เป็นไร นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม อีกพวงนึงก็อยู่นี่ อันนี้ตอนมันมันแก่นะครับ ตอนมันอ่อนมันก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเป็นดอกนะครับ ไปตรงนั้น แต่นี่มันจะเป็นลูกแล้วเนี่ย เป็นผลแล้วเป็นลูกแล้ว ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมหยิบเอาอันนี้ก่อน แป๊บนึง นี่เห็นไหม สองพวงใหญ่ๆนะครับ เห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ถ้ามีมะไฟก็ถ่ายมะไฟให้ดูบ้างนะ ตอนนี้ก็มีมะไฟที่นี่ต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับ บอกเลยว่า ลูกเยอะมากมากเยอะจริงๆนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ลูกเยอะมาก เยอะสุดๆ นี่เห็นปะ นี่นี่ บอกเลยว่าปีนี้มะไฟเยอะมากเลยนะครับ เยอะกว่าอาจจะเยอะกว่าทุกปี หรือว่าเยอะกว่าปีที่ถ่ายคลิปผ่านๆมาก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่สุกนะครับ ติดกันขนาดนี้แต่ลูกยังไม่ยังดกไม่เต็มที่นะครับ ยังติดกันขนาดนี้ ถ้าลูกมันโตเต็มที่นี่ ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ แต่ว่ามันยังไม่สุกนะครับ ตอนนี้มันยังไม่สุกนะครับ เอ่อ มะไฟ มะไฟก็ประมาณอีกประมาณสัก สองสามเดือนนะครับ น่าจะประมาณ สองถึงสามเดือน น่าจะสุกนะครับ ต้นนี้นะ น่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ อ่า รอให้ถึงช่วงนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวถ้าถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ อ่า มะไฟป่านะครับ แต่ว่าอันนี้ก่อน จะต้มให้ดูก็ฝนก็เหมือนจะตกนะครับ ที่จริงตอนนี้ยังไม่มืดเลยนะ แต่ว่าดูลักษณะดูสภาพอากาศดิ เหมือนเหมือนมืดแล้วนะครับ เหมือนแบบ เหมือนสี่โมงห้าโมงเย็น แต่ที่จริงมันเพิ่งบ่ายสองบ่ายโมงเองครับ บ่ายโมงบ่ายสองเอง แต่ว่ามันครึ้มนะครับ แต่ฝนยังไม่ตก มีแต่เสียงฟ้าร้องเห็นไหม ดู เสียงฟ้าร้องบึ้ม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 เลย แต่ตอนอ่อนมันจะไปทำกับข้าวกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ส่วนมากจะไปทำกับข้าว เป็นกับข้าวของกิน กินกับข้าวนะครับ แต่ว่าตอนลูกมันแก่ มันไม่มีใครกินนะ ไม่ค่อยมีใครกิน หรือว่าเขาไม่ค่อยรู้ แต่ว่าผมรู้เพราะพ่อผมต้องไม่กินนะ พ่อ พ่อต้องไม่กินมันรสชาติมันจะมันๆ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นเขียวๆหน่อย กลิ่นเหม็นเขียวแล้วกลิ่นเฉพาะของมันนะ ไม่ค่อยเห็นมีใครกินนะครับ ไอตัวตอนแก่เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีใครกินเลย แต่ว่าผมได้กินเพราะว่าพ่อผมต้องไม่กินนะ กินครั้งสองครั้งละ ได้กินครั้งสองครั้งแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยแล้วมัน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 ดี ส่วนมากจะเป็นกินเล่นมากกว่า กินกับข้าวมันไม่ค่อยอร่อย กินกับข้าวมันไม่ค่อยเข้ากันนะ เพราะว่าถ้ามันทำ มันตามมันทำกินนะก็ มันจะมันๆอ่ะ มันเหมือนมันเป็นของกินเล่นมากกว่านะครับ เหมือนแบบกินเล่นเหมือนเผือกเหมือนมันเนี่ย เหมือนกินเล่นแบบนั้นมากกว่านะครับ ก็เลย ไม่เคยกินกับข้าวสักที แต่ว่ากินเล่นกินได้ อร่อยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ตอนแรก ตอนแรกว่าจะเก็บแบบว่าจะมาต้มให้ดูด้วย แต่ว่าดูท้องฟงท้องฟ้าดิ ครึมๆ ผมว่าน่าจะต้องรีบกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนตกอีกกลับบ้านทางถนนมันลื่นนะครับ ก็เลย อ่า เดี๋ยวถ้ามีฝนตกหนักเดี๋ยวกลัวถนนลื่นนะครับก็เลย ขอกลับก่อนเดี๋ยวน่าจะไปต้มที่บ้านนะครับเดี๋ยวไปต้มกินที่บ้าน ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่าไอ้ต้มถ้าได้เอากลับบ้านบางทีพ่อชิงต้มก่อนแล้วก็นู่นแหละอีกทีนึงก็ได้กินอาจจะอย่างนั้นมากกว่านะครับก็เลย อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ โอเค วันนี้ก็น่าจะมาเก็บให้ดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะต้มให้ดู แต่ต้มก็เหมือนต้มทั่วไปแหละต้มกับน้ำเปล่าแล้วก็กินแค่นั้นแหละแต่วันนี้ก็มาเก็บให้ดูก็แล้วกัน เผื่อได้รู้ว่า อ่าแบบนี้ก็ อร่อย ไปอีกแบบนะครับไปแบบกินเล่นๆนะครับอร่อย แน่นอน ถ้าบ้านใครมีก็ลองมาต้มกินบ้างนะครับตอนแก่ตอนมันแก่นะครับลองมาต้มกินดู แต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าผมนี้ ผมว่ามันก็อร่อยดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมว่า ผมน่าจะขอตัวกลับบ้านก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับว่าจะได้ต้มแต่จะได้ถ่ายให้ดูตอนต้มหรือว่าจะไม่ได้ถ่ายนะครับอันตัวนู้นค่อยว่ากันนะครับ โอเค ถ้ายังไงก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันแต่ว่าเหมือนฝนจะตกแล้วเหมือนฝนจะ อ่ะดูฟ้าร้องนี่ กลัวฝนจะตกนะครับผมต้องรีบกลับบ้านละโอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้า คลิปหน้าจะไปเก็บผลไม้อะไรก็รอติดตามชมกันนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ